คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าอะไรในญี่ปุ่นทำให้เราประทับใจ จนทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยวางแผนที่จะกลับไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกหลังจากที่สถานการณ์โควิดคลี่คลายนะคะคำตอบของหลายๆคนเนี่ยเอ็มก็เชื่อว่าน่าจะเป็นในเรื่องของความใส่ใจแบบคนญี่ปุ่นนี่แหละที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวอย่างเราๆนะคะแล้วประกอบกับช่วงนี้นะคะยังอยู่ในช่วงของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกส์นะคะที่โตเกียวก็เลยยิ่งทำให้ช่วงนี้เนี่ยคิดถึงญี่ปุ่นเป็นพิเศษเลยนะคะ Keep Me Busy อี พี นี้นะคะก็เลยจะขอมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณการให้บริการแบบญี่ปุ่นหรือว่าที่เรียกว่าโอโมเตนาชินั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน อี พี ที่ เจ็ดสิบหก นะคะ ใน อี พี นี้เนี่ยจะมาขอรีวิวหนังสือนะคะ ที่ชื่อว่า โอโมเตนาชิหรือว่าจิตวิญญาณการให้บริการแบบญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นหนังสือที่เขียนโดย ดอกเตอร์เกตนะคะ อาจารย์กฤตินีพงษ์ธนาเลิศนะคะ อาจารย์คนโปรดของเอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งจัดพิมพ์นะคะ โดยสำนักพิมพ์ We Learn นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยชีวิตของเอมนะคะ มีแต่งานงานงานแล้วก็งาน ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกอินมากๆ เพราะว่าเอมแล้วก็ทีมเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาคุณภาพการให้บริการของทีมเราให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็โชคดีมากที่ได้ไปเจอหนังสือเล่มนี้นะคะ ที่ชื่อว่าโอโมเตนาชิจิตวิญญาณการบริการแบบญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ พออ่านแล้วเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังหลายๆคนนะคะ ที่อาจจะเป็นผู้ประกอบการ หรือตอนนี้เป็นผู้ให้บริการอยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยเรารู้สึกงานเราน่าเบื่อมันไม่เห็นมีอะไรเลย เราไม่สามารถสร้างอะไรให้มันตื่นเต้น หรือสร้างความประทับใจอะไรได้มากกว่านี้นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาแบ่งปัน เพราะว่าการให้บริการนี่แหละที่จะทำให้สินค้าของเราแตกต่างออกไปจากคู่แข่งแม้ว่าจะเป็นสินค้าเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้ามีบริการที่แตกต่าง หรือว่าดีขึ้นแล้วทำให้ลูกค้าประทับใจมากขึ้น จนเขาบอกต่อ และเขากลับมาซื้อสินค้าของเราหรือกลับมาใช้บริการของเราอีกเนี่ยถือว่าเป็นโบนัสในช่วงนี้เลยทีเดียวนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังของ Keep Me Busy มากๆเลยนะคะ ด้วยความที่ตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าเอมอยู่ในแวดวงธุรกิจบริการเนี่ยมามากกว่า สิบ ปี ก็เลยทำให้รู้สึกว่าการที่เราจะทำให้ลูกค้าประทับใจนั้นน่ะขึ้นอยู่กับความใส่ใจของเราใส่ความห่วงใยเข้าไปนะคะ จนลูกค้าเขารับรู้ได้ว่าเออเราใส่ใจเราห่วงใยเราเข้าใจเขาจริงๆนะคะ และคนญี่ปุ่นนั้นก็ล้วนมีคุณสมบัติเหล่านี้นั่นก็คือเขาใส่ใจเขาละเอียดละออเขาเห็นคุณค่าของการที่ได้พบปะลูกค้า แล้วก็เห็นคุณค่าของเวลาที่เราได้เจอลูกค้าได้พูดคุยได้คอยสังเกตนะคะ และประกอบกับเขาเป็นคนใส่ใจแล้วก็นึกถึงคนอื่นอยู่แล้วเนี่ยยิ่งทำให้คนญี่ปุ่นนะคะ เป็นต้นแบบแห่งการให้บริการที่ใส่ใจแล้วก็ห่วงใยลูกค้า ก็เลยคิดว่าเออ นี่แหละ เป็นสิ่งที่จะทำให้สินค้าแล้วก็บริการของคนไทยอย่างเราๆแตกต่างจากประเทศอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยก็จริงๆก็เป็นคนใส่ใจนะคะ มีความน่ารัก น่าเอ็นดูในแบบของเราอยู่แล้ว และอาจารย์กฤตินีนะคะ ก็ได้ให้คำนิยามของโอโมเตนาชิเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันคือความใส่ใจนั่นเองนะคะ สองคำสั้นๆ แค่เพียงแค่เราใส่ใจลูกค้าของเรา แม้ว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดที่ทำให้ร้านค้าร้านรวงต่างๆนะคะ มีอุปสรรคมากมายในการดำเนินธุรกิจ แต่ว่าการที่เราจะสร้างความประทับใจให้ลูกค้าด้วยความใส่ใจของเราอาจจะเป็นทางรอดทางหนึ่งนะคะ ของผู้ประกอบการในยุคนี้หรือว่าผู้ให้บริการในยุคนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งองค์ประกอบของโอโมเตนาชิเนี่ยก็ประกอบด้วยสี่อย่างด้วยกันนั่นเองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็คิดว่าถ้าเราเอาไปเก็บเล็กผสมน้อยใส่เข้าไปในบริการของเราหรือว่าใครที่ขายสินค้าแต่ว่าให้บริการที่น่าประทับใจเนี่ยก็น่าจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าของเราได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อแรกนะคะจากในหนังสือเนี่ยก็บอกว่าเราเนี่ยให้บริการโดยที่ไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทนนะคะ หลายคนอาจจะค้านในใจจริงๆเราคาดหวังสิ่งตอบแทนแหละ อย่างน้อยเราก็ต้องแบบอยากได้เงินของเขาใช่ค่ะ เราต้องอยากได้เงินของเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเราให้บริการอะไรต่างๆ หรือว่าขายสินค้าเราก็ต้องอยากได้เงินของลูกค้านั่นแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากนอกเหนือจากเงินแล้วเนี่ยสิ่งที่เราสามารถมอบให้กับลูกค้าได้นั่นก็คือการที่ลูกค้าเขาได้ใช้สินค้าหรือว่าบริการของเราแล้วเนี่ยเขามีความสุขซึ่งการที่ลูกค้ามีความสุขเราก็พลอยอิ่มใจแล้วก็ภูมิใจในสินค้าและบริการของเรามากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ล่าสุดนะคะตัวอย่างของที่เอมเจอจากประสบการณ์ส่วนตัวก็คือที่บ้านเนี่ยมีเหตุจะต้องซื้อรถยนต์ใหม่นะคะ เนื่องจากว่าคันเก่านี่ก็คือเก่ามากๆแล้ว แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็แนะนำนะคะเซลล์คนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นศูนย์บริการที่เราไม่คุ้นเคยนะคะ เราก็ไม่เคยไป มีแต่คุณพ่อคุณแม่ที่เคยไปแล้วก็แนะนำมานะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่เซลล์ดูแลเรานะคะ ก็ดูแลประดุจญาติมิตร แนะนำนะคะ ให้ความรู้แถมนะคะ ยังใส่ใจในเรื่องราวเล็กๆน้อยๆ เช่นนะคะ เราเอารถเข้าศูนย์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยช่างเพิ่งทำเสร็จเดี๋ยวขออนุญาตพ่นยาฆ่าเชื้อให้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นรถจะได้รู้สึกสบายใจ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยศูนย์เขาก็อาจจะมีให้อยู่แล้ว แต่ว่าการที่เซลล์เนี่ยมาทำให้ แบบนี้นะคะ รู้สึกประทับใจในตัวเขามากๆ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็คือว่าที่บ้านเนี่ยนะคะ ก็เอารถกลับไปติดฟิล์มนะคะ แล้วก็ไปติดกล้องหน้ารถ เสร็จปุ๊บนะคะ คุณเซลล์คนดีคนเดิมเนี่ย เขาก็เห็นว่ารีโมทรถของเราอะค่ะ ยังพันพลาสติกอยู่เลยนะคะ เขาก็แอบนะคะ เอาไปเปลี่ยนซิลิโคนให้ แล้วก็บอกว่า อ๋อ เห็นว่ายังไม่ได้แกะพลาสติกออกค่ะ ก็เลยจัดการใส่ซิลิโคนให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราในฐานะที่เราเป็นลูกค้า เราไม่ได้ต้องการให้เขาทำอะไรแบบนี้ให้เลย ไม่ได้คาดหวังด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเขาก็ทำให้เราเกินความคาดหวัง ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่มีความจำเป็นต้องทำให้เราแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ ทำให้ลูกค้าประทับใจ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเราก็พร้อมที่จะบอกต่อเพื่อนนะคะ ถ้าใครที่อยากจะซื้อรถยี่ห้อเดียวกับเรา เราก็อยากจะแนะนำเซลล์คนนี้ต่อ เพราะว่าดูแลดีเหลือเกินนะคะ แม้ว่าเราจะจ่ายเงินซื้อรถไปแล้วนะคะ เขาก็ยังให้ไลน์นะคะ เพื่อสอบถามว่ามีความไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ หรือว่าอธิบายอย่างละเอียดก่อนที่จะออกรถ ซึ่งรถคันก่อนหน้านี้หลายๆคันเนี่ยนะคะ เซลล์ก็ไม่ได้มานั่งอธิบายอะไรอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเรารับรู้ได้ถึงความใส่ใจแล้วก็การไม่ได้คาดหวังสิ่งตอบแทนอะไรจากเรานะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วเขาก็ได้เงินค่ารถจากเราไปแล้วได้ค่าคอมไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหลังการขายนั้นนะคะ เขาก็ยังสร้างความประทับใจให้กับเราในเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละ แล้วก็ใส่ใจนะคะ จำได้ว่าเราดื่มกาแฟไม่ใส่น้ำตาลหรือหวานน้อยหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออคนที่เขาเป็นเซลล์จริงๆ คนที่เขาเป็นผู้ให้บริการจริงๆเนี่ย เขาก็ทำสิ่งเหล่านี้แหละจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละที่สร้างความแตกต่างนะคะ ให้กับสินค้าแล้วก็บริการของเรานะคะ ใครที่อยู่ในแวดวงการขายนะคะ หรือว่าเป็นเซลล์อยู่ขายยากขายเย็นเหลือเกินนะคะ ก็อาจจะใช้เทคนิคเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยไปสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ข้อสองนะคะ เป็นข้อที่เอ็มรู้สึกว่าเห็นด้วยและรู้สึกว่าเป็นข้อสำคัญทีเดียวนะคะสำหรับผู้ให้บริการนะคะ อย่างเราๆ นั่นก็คือความรู้สึกว่าเราเท่าเทียมกับลูกค้านะคะ ความเท่าเทียมกับลูกค้าไม่ได้หมายความว่าเราไม่นอบน้อมพูดจาเล่นหัวอะไรต่างๆ ไม่ใช่นะคะ แต่เรารู้สึกว่าเราเท่าเทียมในฐานะที่เราเนี่ยเป็นเพื่อนที่หวังดีแล้วก็อยากที่จะแนะนำอะไรดีๆให้เขานะคะ ซึ่งความเท่าเทียมกับลูกค้าเหล่านี้มันเหมือนค่อนข้างจะขัดแย้งกับสิ่งที่เราอะถูกฝังหัวมาตั้งแต่แรกนั่นก็คือเราคงจะเคยได้ยินคำว่าลูกค้าคือพระเจ้า ลูกค้าถูกเสมอนะคะ แบบนี้เราถูกฝังหัวมาเรื่อยๆว่าไม่ว่ายังไงลูกค้าก็ถูกตลอด เพราะฉะนั้นเธออย่าไปทำอะไรให้ลูกค้าไม่พอใจ เธออย่าไปแบบไฟกับลูกค้าหรือว่าอย่าทำอะไรที่มันแบบทำให้ลูกค้าไม่พึงพอใจ ในสินค้าและบริการของเรานะคะ ซึ่งการถูกฝังหัวแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยคือเจ้านายของเรา และเราเป็นแค่ผู้ให้บริการนะคะ เป็นเป็นชนชั้นที่ต่ำต้อยกว่าลูกค้า หรือว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นลูกน้องลูกค้าอีกทีหนึ่ง ซึ่งแน่นอนความรู้สึกแบบนี้ในฐานะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบด้อยกว่าเขา เราจะต้องนอบน้อมพี่นอบพี่เทามากเกินกว่าเหตุเนี่ยนะคะ มันทำให้เราเนี่ยไม่กล้าที่จะนำเสนอสิ่งที่เป็น solution ที่ดีที่เหมาะกับเขา หรือว่าการให้บริการที่มันเหมาะสมกับตัวเขาจริงๆนะคะทำให้เราเนี่ยในฐานะผู้ให้บริการเนี่ยไม่กล้าพูด ไม่กล้าถาม ซึ่งการไม่กล้าพูดไม่กล้าถามทำให้เราเนี่ยไม่ได้เข้าใจลูกค้าจริงๆ หรือว่าเราไม่ได้เข้าใจความต้องการ หรือว่าจุดเจ็บจุดสลบความกังวลใจอะไรของเขาต่างๆนะคะ เราก็จะทำแค่เฉพาะสิ่งที่ลูกค้าบอกมาฉันจะเอาแบบนี้ฉันเอาแบบนี้ โดยที่เราไม่ได้เข้าใจเหตุผลลึกๆว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาต้องการแบบนี้เนี่ยเขาต้องการไปเพื่ออะไรนะ ซึ่งความไม่เข้าใจนี้นะคะนำไปซึ่งการที่เราไม่สามารถที่จะให้บริการที่ดีที่สุดกับลูกค้า หรือว่าเหมาะสมกับลูกค้าได้ การถามแล้วก็รับฟังในสิ่งที่ลูกค้าพูดเนี่ยทำให้เราเนี่ยเข้าใจลูกค้าได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะนำเสนอเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าดีที่เหมาะกับลูกค้าได้นะคะ เพราะเราต้องเชื่ออย่างหนึ่งว่าในฐานะที่เราเป็นผู้ให้บริการเนี่ยเราย่อมมีความรู้ในบริการนั้นๆค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วเราก็มี solution ต่างๆที่พร้อมจะนำเสนอ ถ้าเราคิดว่าเราเท่าเทียม เราเป็นเพื่อนเขา แล้วก็มีความหวังดี อยากที่จะแนะนำสิ่งที่มันเหมาะสมกับเขา สิ่งที่ดีกับเขา แล้วก็คุ้มค่าเงินสำหรับลูกค้าเนี่ย มันก็จะทำให้ลูกค้าได้รับสิ่งที่ดีแล้วก็เหมาะกับเขากลับไปนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวอย่างในหนังสือนี้นะคะ ที่เอมประทับใจมากๆ นั่นก็คือว่าเป็นเรื่องของพลังของคำถามค่ะ ใครที่เคยไปดิสนีย์แลนด์นะคะ ก็จะรู้ว่าชุดอาหารเด็กเนี่ยเขาจะขายให้เด็กที่อายุน้อยกว่า เก้า ปีนะคะ และอย่างในตัวอย่างเนี่ยอาจารย์ก็เล่าว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ ก็ไปสั่งอาหารกับพนักงานที่ดิสนีย์แลนด์แล้วก็บอกว่าขอชุดผู้ใหญ่หนึ่งชุดแล้วก็เด็กหนึ่งชุดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีกฎอยู่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็มักจะมีคนที่มาลักไก่นะคะ มาแอบสั่งชุดเด็กเพราะว่าราคาถูกกว่าอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยพนักงานเนี่ยเขาก็เลยถามอ้อมๆนะคะว่าไม่ทราบว่าอาหารชุดเด็กเนี่ยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ซึ่งก็เป็นคำถามที่สุภาพนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ลูกค้ารู้สึกกระอักกระอ่วนใจนะคะ ทีนี้ลูกค้าเนี่ยที่เป็นสามีภรรยาก็ตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งชุดเด็กเนี่ยสำหรับลูกของเรานะคะที่เพิ่งเสียชีวิตไป แล้วก็เราก็เคยสัญญากับเขาไว้ว่าถ้าอายุครบหนึ่งขวบเนี่ยเราจะพาเขามาที่ดิสนีย์แลนด์นะคะ แต่น้องเนี่ยก็ไม่สามารถไปดิสนีย์แลนด์ได้เนื่องจากว่าน้องก็เสียไปก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ยพนักงานก็เลยจัดโต๊ะนะคะสำหรับครอบครัวนะคะ แล้วก็ นำเก้าอี้เด็กมาวางไว้ให้นะคะ แล้วก็บอกว่าชุดนี้สำหรับคุณหนูทานให้อร่อยประมาณนี้นะคะ ซึ่งสิ่งนี้มันสร้างความประทับใจให้กับสามีภรรยาที่เพิ่งเสียสูญเสียลูกอันเป็นดวงใจไปนะคะ ถ้าเป็นเราในฐานะที่เราเป็นผู้ให้บริการนะคะ เราอาจจะมีความคิดว่าแหมลักไก่อยากจะสั่งชุดถูกละสิอะไรแบบนี้นะคะ แต่ด้วยคำถามนะคะ มันนำไปสู่ความประทับใจแล้วก็เป็นความประทับใจที่ไม่รู้ลืมนะคะ ลูกค้าก็เขียนจดหมายมาขอบคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ดีๆที่แบบทำให้รู้สึกว่าได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อแม่ลูกจริงๆนะคะ โมเมนต์เหล่านี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่ได้ถามคำถามเหล่านั้นกับลูกค้าไปนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ แล้วก็ประทับใจที่สุดในหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ ก็ถ้าใครนะคะมีโอกาสในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการนะคะ ลองหาคำถามที่ไม่กระทบกระเทือนจิตใจลูกค้ามากนะคะ แล้วก็ถามไปเพื่อให้เกิดความเข้าใจในความต้องการของลูกค้าจริงๆเนี่ยนะคะ เราอาจจะได้สร้างการให้บริการที่น่าประทับใจไม่รู้ลืมให้กับลูกค้าของเราก็ได้นะคะ แล้วก็นำไปสู่การบอกต่อแบบนี้นั่นเองนะคะ หรือว่าใครนะคะเคยคิดที่จะซื้อประกันบ้างไหมคะ ประกันชีวิตประกันอะไรต่างๆ เราก็จะพบเจอเซลล์นะคะ ที่เป็นเซลล์ขายประกันเนี่ย ตั้งหน้าตั้งตาขายจำมาแบบนี้ฉันจะขายแบบนี้นะคะ กับอีกแบบนึงนะคะ ก็คือว่าเขาพยายามทำความเข้าใจว่าเรามี plan ชีวิตยังไง เรามีไลฟ์สไตล์ชีวิตยังไง เราอยากจะเกษียณเร็ว หรือว่าเกษียณแล้วรวย หรือว่าเราอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน เรามีผลิตภัณฑ์อะไรแล้วบ้างนะคะ แล้วเขาก็พยายามจะนำเสนอให้มันตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรา หรือว่า plan การใช้ชีวิตของเราแล้วก็ไม่เสนออะไรที่มันซ้ำซ้อนกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแบบนี้นะคะ มันก็สร้างคุณค่าจากบริการที่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนหลายๆคนเนี่ยกลัวนะคะ กับการซื้อประกัน หรือว่าการขายประกันกับคนที่เราไม่รู้จัก หรือว่าคนที่แบบเรารู้สึกว่าไม่ comfortable ที่อยากจะไปซื้อด้วยแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะต้องทำความเข้าใจลูกค้าของเราให้มากขึ้นเพื่อที่เราจะได้นำเสนอบริการให้ดีที่และตรงใจลูกค้านะคะ จากตัวอย่างเหล่านี้ก็คิดว่าคุณผู้ฟังนะคะ ก็น่าจะได้ไอเดียเนาะ งั้นเราไปต่อที่ข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือว่าการดูแลลูกค้าแบบ personalize นะคะ อันนี้ขอใช้คำส่วนตัว personalize หรือว่า customize บริการเหล่านั้นเนี่ยให้เหมาะกับลูกค้าคนนั้นๆ บริการหลักโดยรวมเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับคนอื่นๆ ลูกค้าท่านอื่นๆนะคะ เพียงแต่ว่าเราเพิ่มความใส่ใจไปในตัวบุคคลในแต่ละบุคคลเข้าไปนะคะ คำถามหลักๆว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้แบบเกิดการ personalize บริการของเราได้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเราสามารถที่จะตั้งคำถามได้ว่าทำยังไงให้ลูกค้าคนเนี้ยเขามีความสุข ทำยังไงให้เขามีความสุขจากการได้รับบริการจากเรานะคะ แล้วมันก็จะนำไปสู่พยายามเข้าใจลูกค้า ให้ดียิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ลองตั้งคำถามดูนะคะว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ลูกค้าของเราเนี่ยเขามีความสุข เขาคลายกังวล หรือว่าตอบเพนต่างๆของเขาได้ หรือว่าจุดเจ็บของเขาคืออะไร และทำให้ชีวิตเขามีความสุขมากขึ้น สะดวกขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้เขาชีวิตเขาดีขึ้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ก็จงไปทำ แล้วมันก็จะทำให้สินค้าแล้วก็บริการของเราเนี่ยมันแตกต่างจากคนอื่น เพราะว่าเขาอะจะไม่ได้รับบริการหรือสินค้าพร้อมบริการที่มัน personalize แบบนี้นั่นเองนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ทั้งสามข้อก่อนหน้าจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าตัวเราเนี่ยไม่เห็นคุณค่าในงานของตัวเราเองนะคะ เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ ก็ภารโรงหรือว่าพนักงานทำความสะอาดของ Harvard Business เนี่ยนะคะ เขาก็จะบอกว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ เขาบอกว่าเขากำลังช่วยเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะคะ เขาไม่ได้มองว่าเขาแค่ทำความสะอาดนะ แต่เขาเป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยให้ Harvard เนี่ยเปลี่ยนแปลงโลกแล้วก็ทำให้โลกดีขึ้นนะคะ ถ้าเราเห็นคุณค่าของงานของเราได้แบบนี้เนี่ย มันก็จะทำให้เรามีความสุขของกับงานของเรา แล้วก็อยากจะทำอะไรดีๆให้กับงานของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในหนังสือเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นเลยนะ ที่เราจะต้องเห็นคุณค่าของงานของเราตั้งแต่ day one วันแรกเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่างานของเรามันไม่ได้มีคุณค่าขนาดนั้นหรอก แต่ลองสั่งสมแล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้สึกนี้นะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยคุณค่าในงานของเรามี คุณค่าในงานของเราคือการเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าของเราสุขภาพดี จากอาหารที่เราทำนะคะ จากวัตถุดิบที่ดีที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ และมันก็จะเกิดความแตกต่างว่าเอออาหารของคุณนะมันทานแล้วสุขภาพดีจริงๆ หรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าเราสามารถเพิ่มคุณค่าในงานของเราได้มากยิ่งขึ้น แล้วลูกค้าจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่สร้างคุณค่าเหล่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสี่ข้อของโอโมเตนาชินะคะ ที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับการที่จะเอานำมาปรับใช้นะคะในบริการหรือว่าสินค้าพร้อมบริการของผู้ประกอบการนะคะ หรือว่าสำหรับคุณผู้ฟังนะคะของ Keep Me Busy ที่จะเอาไปปรับปรุงบริการของคุณให้ดีขึ้น โดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะที่ร้านรวงต่างๆก็ปิดตัวลงไปนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะสู้ต่อไปแล้วก็ลองนำหลักการของโอโมเตนาชิเนี่ยไปลองปรับใช้ดูนะคะ น่าจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าแล้วก็สร้างความแตกต่างให้กับสินค้าและบริการของคุณผู้ฟังได้ แล้วก็หวังว่า อี พี นี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟัง มากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะมาพูดคุยนะคะกับ Keep Me Busy ก็สามารถมาคุยกันได้นะคะ ทั้งในเพจของ The Infinity นะคะ หรือว่า Facebook Page ของ Keep Me Busy Podcast นะคะ หรือว่าใครที่เป็นแฟนของ Blockdit ก็สามารถเข้ามาพูดคุยมาแชร์มาคอมเมนต์ได้นะคะ ว่าคุณมีบริการอันไหนที่คุณประทับใจ หรือว่ามีหลักการไหนที่ลองเอาไปปรับใช้แล้วมีประโยชน์บ้างนะคะ ก็เข้ามาคุยกันได้ใน Blockdit ของ The Infinity นะคะ สำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ